สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว หัวเลสนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่รวยสมใจ100 ปีนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ เดี๋ยวนะ เลขโค้ดนะครับเลขโค้ดเดี๋ยวส่องให้ดูเลขโค้ดนะครับ เลขโค้ดอันนี้100 ปีนะครับเห็นไหมเห็นไหม ตอก100 ปีเลขโค้ด72นะครับ72นี่ เห็นไหมตอกพ่อพัด ตอกพ่อพานนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับตอกพ่อพาน ปี64นะครับนี่ อ๋อเห็นเนาะชัดเจ๋วเนาะ นี่เห็นไหมครับ100 ปี นี่100 ปีนะครับ นี่ เป็นรวยสมใจ นะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ ดูข้างหน้านะครับดูข้างหน้า นี่ข้างหน้า เดี๋ยวนะ จะส่องให้ดู ไม่ชัดว่ะเดี๋ยว กล่องผมก็ไม่โฟกัส เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้อง หรือว่ามันไกลไปเปล่า เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ ชัดเจ๋วเลย เห็นไหมเห็นเนาะ นี่ ชัดเจ๋วเลยนะครับ นี่ คงไม่ต้องส่องแล้วล่ะดูชัดๆเลย เห็นไหมครับ นี่ อย่างสวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์นี่ ชัดเจ๋วเนาะ สวยงามพระราม 8นี่ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจ๋วเนาะ ผมไป search หาใน YouTube แล้วยังไม่มีคนมาลงนะครับ รุ่นนี้น่าจะออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับรุ่นนี้นะ นี่ นะครับมี จะคล้ายๆกับรวยอะไรรวยสมนึกเหรอ คล้ายๆกันนะครับอันนี้เป็นรวยสมใจนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ สวยจัดเลยนะครับ สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทิมนะครับนี่เป็นหลวงปู่ทิม ต่อ9รอบนะครับเสา5นะครับ เป็น อะไรนะชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการที่สร้างหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับอันนี้ เผื่อคนจะถามนะครับ เห็นไหมครับต่อ9รอบนะครับ นะครับ เห็นไหม เลขโค้ด อะไรวะเดี๋ยวนะ1070นะครับเลขโค้ด1070ผมไม่ต้องส่องเอา เห็นไหมครับ1070เนาะ ก็ขอจบวิดีโอนะครับไม่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาลงให้ใหม่นะครับ